เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันกักตัววันแรก ลึกๆข้างในมันหวันมันไหวแปลกๆโควิดรู้ไหมฉันกลัว14 ครั้ง
อ่ะได้แล้วโบมา
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14ตอนที่ฉันกักตัววันแรก
โอ้ย จานพ่นเป็นคนไทย มา
ลึกๆข้างในมันหวันมันไหวแปลกๆโควิดรู้ไหมฉันกลัว14อีกครั้ง โควิดรู้ไหมฉันกลัว14อีกครั้ง
เอาเลย หันมาทางนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
เธอรู้ไหมต้องโดน14อีกครั้ง
นั่นแหละ นี่วิดีโอไทยตัวนี้นะ
กักตัวอยู่บ้านเพื่อชาติ
กดตัว
พากันกักตัวอยู่บ้านเพื่อชาติเข้าใจบ่ขอลองหลายๆนะเจนนะนะโบนะนะนุ่นนะอยู่บ้านนะ
คือมืดว่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ซูมไปใน